สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ครัวคุณตั๋วมาครบทีมคือเอาพี่น้องนะครับ หลังจากบ่ได้พ้อพี่น้องหลายมื้อนะครับมื้อนี้เพิ่งว่างพี่น้องมากับภารกิจเสร็จสิ้นพอดีมื้อนี้ <coughs> พาพี่น้องมาตำบักหุ่งครับตำธรรมดานะครับแล้วก็มีไส้กรอกอีสานพี่น้องอุ้ยไข่ใหญ่ๆนี่ครับอยู่ร้านอยู่หน้าปากซอยนี่ครับ
ไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกหยัง
แล้วก็นี่ครับลาบหมูพี่น้อง
ลาบหมู
ลาบหมูผักเต็มสวนอาญาเก่าพิเศษไปหูเสือครับกำลังปงพี่น้องตะกี้บ่ได้กินเพราะวันหมด
ผักแพรวก็กำลังงาม
เอาพี่น้องเอา ยอดบักตูมผักกินกับลาบอะไรอยู่ในนี่พี่น้องเอาหอมแดงกระเทียมแห้งแน่หน่อย
เขา
มาครับมื้อนี้มีข้าวบ่
<laughs> มีเขาน้อยนึง
น้อยหนึงพี่น้องให้เด็กน้อยกินซะเนาะเอามาแซ่บๆกันพี่น้องคำแรกแหกหมานกันเลยทีเดียวครับ โอ้สงสัยหิวเลยนี่หมอนี่ มาพี่น้องมา โอ้ยประเทศเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
หนูว่าไส้กรอกชีส
เอ้ยอาจจะเห็นได้จิตตกจังหน่อย
ใส่ อันนี้ไส้กรอกอีหยังเปรี้ยวเนี่ย
หอมใบตูมพี่น้อง
ทำไมใบมันปลิวอ่ะ ใบมันปลิวอ่ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ มาครับมา
อุ้ย เอาข้าวไหมลูก
ลองมือจะไข่พี่น้อง
กำลังเปรี้ยวพอดีเลย
นะอ่อมปอมนี่ดีพี่น้อง
ถือพอ
ผสมด้วย
กำลัง ห้องเสือทองฟิตไม่ได้ผสม
อย่างพอดีเลยพี่น้อง
ไหว คือเผ็ดแต่หัวเว้นแต่ว่า อ่ะหัวห้าเดี๋ยวสด อยากรู้
อันเรายังกินไม่เสร็จเลย
เนาะ แล้วให้ละเอียดนะ
แน่นแห้งพี่น้อง เล่มออกครับพี่น้อง
โอ
เล่มออก้
ย
ไม่ไง เข้ากับลาบหมู
ที่เด็ดนะครับเนี่ยโอ้ ไข่พอดีคำเนี่ย
อืม ไม่ชอบ
เดี๋ยวผมเป็นป่าแล้วพี่น้องนะ <coughs> ต้นคางสวนเนี่ย
ดูเอา นั่นแหละ
เขากันเสีย บ่ต่อยเพิ่นก็สิเฒ่าทิ่ม เลยต่อยมากิน เขากันคักแต่ได้กับหลับ
พอเปรี้ยวพอ โอ้ย เนี่ย มันจะความไหม
เนี่ยกินแต่ผัก <coughs> มันไม่เขาพี่น้องเสียอย่างเดียวเนี่ย เขาเนาะ
เอาข้าวให้พ่อนะ
พ่อ
เบิ่งพี่น้อง กินกับเขากล้อง
อยากเพราะเขากล่อง
อุ้ย
หอมแขก ของเสียบพี่น้องหอมแขกผู้ตัวมากมากครับ
แม่ไม่ได้ทำไข่ต้มอีกแล้ว
ลืมหนูไม่บอกแม่หนูอยากไข่ต้มเหรอ
ไม่ใช่หนูกินส้มตำเข้าไปมันเผ็ดแล้วหนูก็กิน
อ๋อมันอร่อยใช่ไหม
มัน ไปเลยไม่เผ็ด
อืม เดี๋ยววันหลังทำให้นะ
โอเค พอ
ตกขอบตรงไหนพี่น้อง <coughs> น้ำบอกกัน เผ็ดอยู่ตัวละ น้ำยอดประกอบครับ กินผักก็ได้ไหม
ยกเอาเลย
เสียดายมันมีข้าวเหนียว
เพชรยังเหรอ
เรียกวินฟ้า
ของคำเดียวเนาะ
หนูกินไส้กรอกกับอันเนี้ย
ปลาร้า
ปลา
ใส่ปลาร้า คำใหญ่
พักพี่น้อง <coughs> หูใจหูใจเลย
พักหลาย ใบนั้น
ไม่กรอบ
เท่าแท้ เท่าปันคนเจ็บนะสุ
มันไม่เห็นหง ไม่เห็นหงหยอดเสียมัน โอ้หอนพัดลมมาถึงพี่น้อง
ลงไป
ยับยับไม่อีกนะ บังไว้
ฝนตกแล้วเราอัน เอาเนาะ ห้องสอบผู้สด
ครับ
โอ้เผ็ด
เผ็ดยัง เผ็ดกว่าพริกวะ พริกอย่างนี้เลย กินฮอทดอกกับข้าว
ไส้กรอกกับข้าว
เผ็ดไหมหนูอะ โอ้ย คือเผ็ดแล้วบัดนี้ ลาบหมูกับเผ็ด
แม่รู้จักออปปี้ไหม
หืม
ออปปี้ก็คือกระโดด ออปปี้คือกระโดดเหมือนจำเลย
เหรอใครบอก ใครบอก
โอ้เผ็ดอยู่พี่น้อง
เขาครับเผ็ด
มะเขือพลอยพี่น้อง
มันเผ็ดน้ำอันนี้มันหอน
ยังมันผักบ่
เผ็ดของมันหอน
ขอข้าวหน่อย
เจ็บท้อง โอ้ยทำไมใส่บักพริก ใส่เบิร์ดที่ หมูกำมาเนี่ย
แม่เมื่อกี้อันนี้มันตกใส่ขาแม่
เอาออกครึ่งนึง
แม่นบ่
อันนี้มันตกใส่ขา เอาน้ำไหม
ตำเส้นประกอบอย่างนี้พี่น้อง
เครื่องบักกอก เครื่องบักนาว
เดี๋ยวหาได้ไปตลาดเนาะ
เครื่องบักเขือเทศ
ซื้อตำหุงมาสวบ สวบหุงเนาะ น้ำเย็น
เครื่องบักขามเปียก
พ่อกินพริกเข้าไปอ่ะ เมื่อกี้พ่อกินพริก
แซ่บเนาะ
แหม พ่อหนูก็กินได้นะเนี่ย
ยังเป็นตั้งแซ่บ
ไปเอาน้ำมาให้แม่ดูหน่อย
พ่อเอาน้ำ
ลืมแก้ว
พ่อดูนี่นะ
กินได้ มันสุกเก่งแล้ว
แต่มันแข็งอ่ะ มันแข็ง
เป็นยาเพียม่วง
โอ้ เผ็ดคัก
เออมันแข็ง
ไส้กรอกอีกไหม
ยังกัดไม่ออกเลย แม่หนูกัดไม่ออกอะ
จริงเหรอต้องขมนะ
โอ้ยกัดไม่ออก กัดไม่ออก
โอ้ย
กัดไม่ออก
สดตึกวิบพี่น้อง
สงสัยถือพริกไหม
ยังหวะ
เอาให้เบ้อ
โอ้ หมูวิ่งเลยนะ แซ่บ เข้มหอม
นั่นแหละกินเผ็ดบ่ค่อยได้
แซ่บพี่น้อง
มันแซ่บทั้งเผ็ด
เอา คำสุดท้าย เดี๋ยวลาพี่ลาน้องเนาะพี่
เคยกินเผ็ดปะเนี่ย
หมูพี่แห้งใส่หลาย ไม่ได้
ตำปลาแดกเนี่ยคิดว่ามันสิบ่เผ็ดนะ
น้ำตาไหลเลยพี่น้องเลย
ว่าแม่นคุยสามคำนะ
เอามื้อนี้ครับ สำหรับแนวกินแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ
ขนลุก
บ่แซ่บกับบ่เผ็ดพี่น้อง ตำบักหุ่งกินตอนแลงพี่น้องบ่ได้ออกไปไสดอกนะครับ กักตัวอยู่ในบ้าน ที่กินก็กินข้าวกับปิดประตูพี่น้องนะครับ โอ้ยขออภัยพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเพจครัวคุณตั๋วด้วยพี่น้องเด้อนะครับนี่ก็เอาความสุขความแซ่บมาฝากพี่ต่อน้องให้เราครับ ทุกคนทุกท่านก็ระวังระวังระวังตัวครับช่วงนี้ครับเป็นยังไม่ได้หลายครับพี่น้อง ติดตามสถานการณ์ไปเนาะพี่น้องนะ นะครับสู้ๆกันต่อไปครับมื้อนี้ครูตั๋วอันน้องมีสุขแค่นั้นก็แม่ตุกี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ